อ่าเดี๋ยวเราคุยกันต่อนะคะ
มา
ตอนตอนนี้เดี๋ยวเราไลฟ์กันต่อตอนนี้ แต่จะจะขอย้อนไปอ่านคอมเมนต์ของคุณไซเดซี่นะคะที่
ใช่
ที่คอมเมนต์ในในที่เราเอ่อออกทาง เวิร์คพอยท์ นะคะบอกว่าทุกอย่างควรจะเป็นไปตามครรลอง แต่การดีลในทุกครั้งของคุณทักษิณมันทำให้การเมืองมันออกมาหน้าตาพิสดารเข้าไปทุกที การไปดูไบคุณทักษิณจึงเป็นความหวังของประชาชน เพื่อจะได้เห็นคุณทักษิณเลิกเล่นการเมือง แต่การกลับมาดีลกับภูมิใจไทยอีกครั้ง คือการทำให้ประชาชนหมดหวังอีกครั้งทำไมคุณไซเดซี่ถึงมั่นใจว่าคุณทักษิณกลับมาดีลกับพรรคภูมิใจไทยอีกครั้งอะ
ก็ช่อดอกไม้ไงจำไม่ได้เหรอช่อดอกไม้คุณหญิง
คุณเออ คือคุณทักษิณกับภูมิใจไทยยังไงก็ต้องกลับมาดีลกันพี่ตา
ช่อดอกไม้ที่คุณหญิงพจมาน
อืม
ไปแสดงความยินดีเขาอาจจะแสดงความยินดีเพราะเป็นคนรู้จักกันเปล่า
หูตอนแรกเนี่ยคอมเมนเข็นเขี้ยวจะจะตุยตอนแรกเนี่ยคุณคุณทักษิณเนี่ยอาฆาตมาตร้ายอย่างหนักมากตอนที่กระโดดออกจาก
อืม อ่าอ่า
วงออกไปอ่ะแล้วก็
อืม
ตอนตอนที่ยึดยึดเอา
ตะบี้ตะบี้เออ
กระทรวงมหาดไทยคืนใช่
เอาอย่างนี้
ใช่แล้วก็ตะบี้ตะบันหั่นแหลกกันจากนั้นปุ๊บเนี่ย
ป่ะอ๋อ อืม
ทีนี้พอคุณหญิงพจมานออกซีนเขาเรียกว่านางพญาออกออกศึกแล้วเนี่ยแล้วก็ปรากฏช่อดอกไม้อีกสองสามช่อตามมาเนี่ยแล้วตอนแรกนะแพทองธารเนี่ยอู้อันนี้ลูกคุณหนูบ้านรวยเขาก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใครขัดใจไม่ได้ใช่ไหมล่ะแล้วตอนก่อนเขาจะออกจากตำแหน่งนายกอ่ะตอนที่คุณอนุทินกับคณะภูมิใจไทยออกไปเลยวิพากษ์วิจารณ์เรื่องเกี่ยวกับ
อืม อืม
คดีเขาเรียกว่าชายแดนอ่ะเขาก็ยังค่อนคอร์ดเขายังค่อนคอร์ดพอสถานการณ์เปลี่ยนนะคะคนก็เปลี่ยนเล็กน้อยนะคะ
อ่า อ่า อืม
คือ
เพราะฉะนั้นก็คือนางพญากับลูกหลานเขาก็ออกศึกเพราะว่าสถานการณ์เนี่ยเขาต้องเขาเรียกว่าอะไรต้องหาทาง
อืม
landing อ่ะคนก็เลยอาจจะไม่สบายใจว่าเฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยจะกลับไปจับมือกันอีกอะไรเงี้ยเออ
เออ เอาอีกแล้วเนี่ย
คือคือการจะไปจับมือกันอีกเนี่ยเกิดแน่ไม่ใช่ความระแวงนะครับเพราะว่ากลับไปสู่เรื่องที่เราคุยกันก่อนเบรกก็คือว่า
อืม เหรอ
ในสุดประเทศต้องมีการเลือกตั้ง
อืม
ใช่ไหมครับภูมิใจไทยไม่มีทางเป็นพรรคอันดับหนึ่ง
อืม
นะครับยังไงพรรคอันดับหนึ่งพรรคที่มีโอกาสสูงสุดคือพรรคประชาชนทุกคนก็ต้องยอมรับนะครับเขาจะได้เสียงเท่าไหร่ไม่รู้แต่โอกาสที่เขาเป็นพรรคอันดับหนึ่งยังมีอยู่ภูมิภูมิใจไทยไม่มีทางเป็นพรรคอันดับหนึ่งดังนั้นเมื่อภูมิใจไทยไม่มีทางเป็นพรรคอันดับหนึ่งภูมิใจไทยจะเป็นรัฐบาลได้ยังไงก็ต้องกลับไปจับกับเพื่อไทยเพื่อไทยเองก็ไม่มีทางเป็นพรรคอันดับหนึ่งถามว่าพรรคอย่างเพื่อไทยเกิดมาเพื่อเป็นฝ่ายค้านไหมไม่ใช่
แต่ขณะเดียวกันนะอาจารย์อาจารย์ก็จะอาจารย์ก็จะพรรคประชาชน
เออเออเออ เออเออ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาดิ
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวก่อนนิดนึงนิดเดียว
เออ
ผมกำลังบอกอย่างนี้ว่าพรรคภูมิใจไทยกับเพื่อไทยกับยังเขาก็ต้องจับมือกัน
เดี๋ยวนิดเดียวนิดเดียว เข้าใจเข้าใจแต่ฉันอะอยากเราก็ต้องระวังนะว่าบางทีเพื่อไทยกับพรรคประชาชนก็อาจจะจับมือกันในอนาคตก็เป็นได้เพราะเราอย่าลืมว่าไอ้ไอ้คุณธนาธรเนี่ยนะเขาก็ยังอยู่นะคุณธนาธรเนี่ยนะเขาก็พยายาม
เออ เออ คุณธนาธรกับคุณทักษิณเขาเคยไปเจอกันที่ฮ่องกงด้วยนะ
ก็สนี้เขาซีกันมากแล้วรอบนี้เขาก็ดีลกันตอนแรกก็จะมาโหวตอยู่แล้วแต่ตอนที่ธนาธรไปอ่ะก็เอาเสียงมากลุ่มหนึ่งเลยแล้วปรากฏว่าอีกเสียงอีกกลุ่มหนึ่งก็แตกไปแล้วก็อยู่ตรงกลางปุ๊บมันก็ไปไปหามติพรรคกันสองวันจำได้ไหมที่มันเออเลอเตอกันอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นดิฉันคิดว่า
เออเออเออ
อนาคตอันข้างหน้าเนี่ยไม่ว่าจะยุบสภาหรือไม่ยุบสภาและเลือกตั้งใหม่บางทีประชาชนก็ไม่ได้อันดับหนึ่งก็ได้
ก็เป็นไปได้เป็นไปได้เป็นไปได้ประเด็นของผมคืออย่างนี้อันดับหนึ่งจะเป็นใครก็เรื่องอีกเรื่องหนึ่งแต่เพื่อไทยกับภูมิใจไทยยังก็ต้องจับมือกัน
ดิฉันมั่นใจเป็นไปได้ว่า เออ ใช่ใช่ แต่แต่ขณะเดียวกันอีกภูมิใจไทย
เพราะว่าทั้งสองพรรคเนี่ยนะครับเขาไม่จับประชาชนหรอกมันมีเรื่องหนึ่งสองคาอยู่
เออ ไม่ไอ้
อืม ไม่แต่
เพื่อเพื่อ
ไอ้
เอ้าแต่
ไทย
อาจารย์ศิโรตม์ครั้งนี้ เอ่อพรรคประชาชนเขายกมือให้ภูมิใจไทยนะ
ใช่แต่ว่าเขาไม่ได้เป็นรัฐบาลไงครับมันคนละเรื่องไง
เออ มันคนเรื่องเดียวกันหนูว่า
คือคือคือถ้าเกิดพรรคประชาชนมาเป็นรัฐบาลแล้วไม่มีเรื่องคุณทักษิณเนี่ยนะผมว่ารอบนี้ก็ตั้งไม่ง่ายหรอกนี่มันไม่ใช่มีการหาเสียงเมื่อถึงเฟสของการหาเสียงเนี่ย
อืม
พรรคประชาชนจะโดนถามว่าเอาไงเรื่องหนึ่งหนึ่งสอง
แล้วก็เขาก็
เออ
แล้วพรรคใช่แล้วพรรคภูมิใจไทยก็ต้องถูกถามว่าเอายังไงกับพรรคประชาชนมันทั้งสองฝั่งมันจะถูกโดนโดนแยกโดยเรื่องนี้โดยปริยายคำถามคือเพื่อไทยเอายังไง
เอาอีก
เออ
เพื่อไทยไม่ไม่เอาเรื่องหนึ่งหนึ่งสองแบบพรรคประชาชนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเพื่อไทยก็ต้องมาจับมือกับพรรคภูมิใจไทยโดยปริยาย
ฟังแบบนี้เนี่ยเหมือนอาจารย์ศิโรตม์มั่นใจว่าภูมิใจไทยกับพรรคประชาชนไม่มีทางจับมือกันได้แน่นอน
ถ้ามีเรื่องหนึ่งหนึ่งสอง
ถ้ายังมีเรื่องหนึ่งหนึ่งสองแต่ภูมิใจไทยกับเพื่อไทยอาจจะจับกลับมาจับมือกันได้
อ่า ใช่ ผมเอาตามข้อเท็จจริงนะพี่ตะนะ
อ่าตามข้อเท็จจริงอ่า
เพื่อไทยภูมิใจไทย
เออ
เป็นพวกเดียวกันมาก่อน
อืม
นะครับเคยร่วมรัฐ
เพราะว่าเขาเคยอยู่พรรคเดียวกันเนาะ
แล้วแล้วความสัมพันธ์ระดับรุ่นพ่อนะ
โอ้
อย่าลืมว่าคุณชวรัตน์พ่อคุณอนุทินเนี่ย
เออ
อยู่กับคุณทักษิณมาก่อน
อืม
เออ
เคยเป็นประธานสภา
เออ
ในยุคที่คุณทักษิณตั้งรัฐบาลผ่านคุณสมัครสุนทรเวชมันเป็นความสัมพันธ์ระดับสองชั่วคน
เออ
รุ่นพ่อคือคุณชวรัตน์กับคุณทักษิณ
เออ เออ
อืม
รุ่นลูกคืออนุทินกับแพทองธาร
คุณอนุทินก็เคยอยู่พรรคไทยรักไทยมาก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะพรรคประชาชนเนี่ยเขาไม่เคยเป็นรัฐบาลกับพวกนี้อันที่สองเขามีเรื่องหนึ่งหนึ่งสอง
อืม อืม
อืม
นึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสความคือเรานึกถึงหน้าคุณทักษิณเนี่ย
เออ
ระหว่าง พรรคที่มีเรื่องหนึ่งสองกับอนุทินเนี่ย
อืม
บทบาทคุณทักษิณเขาจะจับมือกับใคร
แต่ แต่คุณมัลลิกาคิดว่าโอกาสที่เพื่อไทยกับประชาชนจะจับมือกันเป็นไปได้เหรอ
ก็เป็นไปได้นี่ก็เกือบไปแล้วเมื่อกี้เออภูมิใจไทยก็ไม่ได้เกือบจะไม่ได้เป็นรัฐบาลแล้วตอนแรกชัยเกษมก็เกือบจะมาแล้วเหมือนกัน
เออ
เพราะอะไรเพราะพรรคประชาชนเนี่ยก็เกือบจะตัดสินใจไปกับธนาธรเหมือนกันก็จะเอาอีกกลุ่มหนึ่งไปโหวตคุณชัยเกษมเพื่อที่จะเป็นแบบว่าส้มอมแดง
เออ อืม
เพราะฉะนั้นขณะเดียวกันถ้าเกิดไม่เขินนิดหน่อยก็ไม่ได้โหวตหรอกคุณภูมิคุณคุณอนุทินอ่ะเพราะฉะนั้นโดยโดยถ้าเกิดไม่ไม่อยากจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับไอ้ชายแดนไทยเขมรน่ะ
อืม อืม
ไม่งั้นเนี่ยพรรคประชาชนไปโหวตทางนู้นก็อาจจะตายไปกับอีเรื่องชายแดนไทยเขมรกับแพทองธารเหมือนกันน่ะเพราะฉะนั้นก็เลยสวิงโหวตมาอยู่ทางนี้แต่ขณะเดียวกันเนี่ยการที่เขาเว้นวรรคตัวเองไม่มา ร่วมรัฐบาลเนี่ยดิฉันมองว่าไม่ได้ว่าความเท่อะไรหรอกมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเห็นแก่ตัวว่าเฮ้ยเดี๋ยวฉันจะทุบให้มีการยุบสภาเนี่ยเร็วที่สุดสี่เดือนห้าเดือนเพราะว่าฉันมั่นใจว่าเดี๋ยวฉันจะมาจำนวนมากมาจำนวนมากถ้ามีหนึ่งหนึ่งสองแล้วมันขัดรัฐธรรมนูญและรัฐธรรมนูญก็ยังไม่ได้แก้ก่อนการเลือกตั้งอยู่ดีเพราะฉะนั้นก็มั่นใจอีกแหละว่ายังไงยังไงรัฐธรรมนูญก็ต้องพี่ ทางคุณอาจารย์ก็ต้องรู้ว่ายังไงรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ต้องมีหนึ่งหนึ่งสอง ไม่มีทางหรอกในรัฐธรรมนูญเวลาเขียนอะไรก็ตามแต่จะไม่มีหนึ่งสองไม่มีทาง
หนึ่งหนึ่งสองอยู่ในกฎหมายอาญา
เขาไม่ก็อยู่ในรัฐธรรมนูญเหมือนกันอยู่ในหมวดสำคัญของชาติไงเออ
ครับ
อ่า
อยู่ในกฎหมายอาญาแต่อยู่ในหมวดสำคัญของชาติชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยสรุปแล้วก็คือก็แปลว่าพรรคประชาชนต่อให้ไปเลือกตั้งคนก็จะถามเรื่องหนึ่งหนึ่งสอง
ครับครับ อ่า
และขณะเดียวกันเนี่ยพอกลับมาปุ๊บก็ไม่เป็นรัฐบาลไม่ได้อีกไม่ว่าจะได้เสียงมากลางนึงจำนวนมากจำนวนน้อยหรือจำนวนน้อยหน่อยและขณะเดียวกันเราอย่าลืมว่าพรรคประชาชนเนี่ยตอนนี้ก็มีคดีอยู่เพียบสี่สิบสี่คนก็ไม่รู้จะ
อ่ะ
ใช่ใช่
ไปได้หรือเปล่าแล้วก็อะไรต่างๆอีก
แต่ทีนี้ สมมติบอกว่าเขากลับมาเป็นรัฐบาลไม่ได้ก็แปลว่าอนาคตมันก็ต้องยิ่งจับกันระหว่างภูมิใจไทยกับเพื่อไทยมันก็ตรงกับที่ผมพูดไง
เออ
อ๋อ
เข้าใจแต่ขณะ
อ๋อ
เพราะเมื่อพรรคประชาชนพรรคประชาชนเนี่ยนะครับเอาอย่างนี้กันเขาต้องเป็นฝ่ายค้านตลอดกาล
เดียวกัน เออ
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 ไม่แต่ว่า
ประเทศนี้ไม่ให้เขาเป็นรัฐบาลมัน
แต่ว่า
เขา
ภูมิใจไทยเพื่อไทยต้องจับมือกัน
ไม่ตอนนี้พรรคประชาชนเขาบอกว่าเขาเนี่ยจะหาเสียงรอบหน้าเนี้ยอยากยุบสภาภายในสี่เดือนเพื่อเขาจะแลนสไลด์มาสักสามร้อยเสียงแล้วเขาจะได้สองร้อยเจ็ดสิบหกเสียงเกิน
อ่า เออแลนสไลด์ เออเออ เออพรรคประชาชนอาจจะได้สามร้อยห้า
โอ้
ใช่เ
สิบเสียงไหม
โหอันนั้นไม่
ขาอ้างอย่างนั้น
เป็นไปได้
มันไม่มีทางอยู่แล้ว
เขาอ้างอย่างนั้นเขาอ้าง
ไม่มีทางอยู่แล้ว
เขาอ้างเออ
อย่างนั้นเออ
ไม่มีทาง
เอาอย่างนี้แต่ว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาก็มี move นะก็คือเป็นการยื่นศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเอาผิดกับคุณอนุทินกับคุณ
เออ
เขาถอนแล้วไงพี่เขาถอนแล้วไง
เท้งถูกปะ เออเขาทำไมเขาถึงถอนล่ะทำไมเขาถึงถอนนะ
หนึ่งผมว่าในแง่กฎหมายมันอ่อนอันนักกฎหมายทุกคนก็บอกว่าเรื่องนี้อ่อนเพราะว่าเพราะว่า หนึ่งนะครับ เอ็ม โอ เอ เนี่ยไม่ใช่เรื่องกฎหมายนะครับถ้าคุณไปบอกว่าเขา
อืม
offer ผลประโยชน์กันเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องผลประโยชน์มันเป็นการทำให้เรื่องของการตั้งรัฐบาลเนี่ยมันโปร่งใส
เอ็ม โอ เอ คือ
เอ่อคือคือการการจัดตั้งรัฐบาลในอดีตเนี่ย
Memorandum of Agreement ใช่ไหม
เออ
นะครับพรรคร่วมรัฐบาลอื่นๆเวลาทำทำยังไงนะพี่ตะคุณติ่งก็ทราบดีว่าเวลาทำกันเนี่ยนะครับ
เออ เออทำยังไง เออ
คือไปกินข้าวกัน
ไปกินข้าวคุยกันตกลงกัน
ไปกินร้านโต๊ะจีนกันไปอับ
รับหลังรับหลังประชาชนเออ
ใช่แล้วก็ตกลงกันว่าถ้าพี่มาอยู่กับผมพี่ได้กี่เก้าอี้ในอดีตเนี่ยบางรัฐบางพรรคการเมืองบางรัฐบาลเนี่ยครับพรรคการเมือง
อืม
A พรรคหนึ่งเนี่ยนะครับไม่ไม่ตอนนี้ไม่อยู่แล้วเนี่ยครับตอนแรกบอกจะไปอยู่กับพรรคการเมืองหนึ่งตั้งรัฐบาลร่วมกันนะครับได้เก้าอี้รัฐมนตรีสี่ที่นั่งนะครับพอข้ามขั้วมาอยู่กับอีกฝั่งหนึ่งได้รัฐมนตรีหกที่นั่งเพราะฉะนั้นในอดีตประเทศนี้มันตั้งรัฐบาลกันแบบนี้เอาจำนวนสสหารเก้าอี้มันถึงเกิดระบบการเกิดรัฐบาลหารเก้าอี้
อืม
คุณมีสสกี่คนคุณเก้าอี้มีหารกันแล้วก็ใครอยากได้พรรคไหนเนี่ยคุณแจกเก้าอี้ได้มากให้มากขึ้นเช่นบางพรรคได้ยี่สิบห้านะครับสูตรการตั้งรัฐบาลคือห้าต่อหนึ่งคุณต้องได้ห้า
อืม อืม
แต่ถ้าคุณย้ายไปยกโหวตอีกพรรคหนึ่งเขาให้คุณเจ็ด
อืม
มันทำกันอย่างนี้ไงเพราะฉะนั้นพอมันทำกันอย่างนี้เนี่ยรอบนี้จริงๆรอบตั้งแต่ปีหกหกถึงหกแปดผมว่าเรื่องหนึ่งที่ดีนะคือใครจะตั้งรัฐบาลร่วมกันเนี่ยคุณคุยให้ชัดว่าทำยังไง
แล้วก็ทำแบบนี้เลยให้ประชาชนเห็นตกลงกันว่ายังไงบ้าง
ให้ประชาชนเห็น ใช่แล้วแล้วแล้วเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องผลประโยชน์เพราะข้อตกลงยุบสภาเนี่ยเป็นสิ่งที่ประชาชนต้องการถามว่าวันนี้ประชาชนอยากเห็นยุบสภาไหมนะครับประเทศนี้มันอยู่แค่สามทางในวันวันที่มันเกิดไอ้ข้อตกลงนี้คือ
คือ
หนึ่งคุณให้ภูมิธรรมรักษาการต่อ
อ่า
ก็คือเพื่อไทยรักษาการต่อ
ค่ะ
สองคุณให้ชัยเกษม
อ่า
ซึ่งก็คือเพื่อไทยได้เป็นนายกต่อ
อ่า
สามคือเลือกอนุทินแล้วเดินหน้าสู่ยุบสภาอ่ะสามทางเลือกนี้พี่ตาอยากได้อะไรอ่ะภูมิธรรมรักษาการต่อหรือชัยเกษมเป็นนายกต่อหรือยุบสภา
อยากให้ยุบสภาเร็วที่สุดอ่ะ
เออก็ทุกกลุ่มก็อยากให้ยุบสภาเพราะฉะนั้นไอ้การบอกว่า เอ็ม โอ เอ ข้อตกลงเนี่ยเขาได้ประโยชน์เนี่ยมันนักการเมืองยุบสภานักการเมืองได้ประโยชน์ตรงไหนเอาอย่างนี้ก่อนนะ
อ่ะ
อย่าอย่าไปอ้างว่ายุบสภาแล้วคนนั้นคนนี้ชนะยุบสภามันต้องมีคนชนะห้าร้อยคนแต่ถ้าบอกว่านักการเมืองยุบสภาแล้วเขาได้ประโยชน์เนี่ยผมไม่เห็นด้วยนะ
ค่ะ
ยุบสภาปุ๊บนักการเมืองทุกคนเนี่ยเป็น nobody เคยได้เงินเดือนสสก็ไม่ได้เป็นประชาชนเท่าเราตำแหน่งผู้ช่วยสสไม่เหลือตำแหน่งผู้ช่วยรัฐมนตรีไม่เหลือตำแหน่งรองเลขาทั้งหมดไม่เหลือเพราะฉะนั้นยุบสภาแล้วใครชนะเลือกตั้งเรื่องหนึ่งแต่ว่าถ้าบอกว่ายุบสภานักการเมืองได้ประโยชน์ถ้าได้ประโยชน์จริงนักการเมืองทำไมทำไมถึงไม่อยากยุบสภากันนะครับเคยเห็นนักการเมืองคนไหนในประเทศนี้อยากยุบสภาไหม
เออนี่ก็เคยเป็นนักการเมืองอยากยุบสภาไหม
กรณียุบสภาเนี่ยเขาจะยุบก็ต่อเมื่อพรรคเขาซึ่งบริหารอำนาจการยุบสภาเนี่ยมันมีกระแสขึ้นมา
เออ เออ ได้เปรียบใช่ไหม
เพราะฉะนั้นแพทองธารเขาถึงไม่ยุบสภาไงตอนที่เขาไม่ลาออกกรณีคลิปหลุดอะแล้วพอจากนั้นให้ยุบสภาเขาก็มายุบเพราะว่ากระแสเขาเหลือ สี่เปอร์เซ็นต์ เขาจะยุบทำไมล่ะเขาก็ไม่ยุบหา <laughs> เขาไม่ยุบหาอะไรหรอกเขาก็ไม่ยุบ
นี่ นี่
เนี่ยแหละมันมันคือความเห็นแก่ตัวไง
จากนั้นปุ๊บเนี่ยพอมาถึงจุด พอมาถึงจุดตรงที่ว่าคุณอนุทินไปทำ เอ็ม โอ เอ กับทางพรรคประชาชนบอกว่าสี่เดือนสี่เดือนยุบสภาเนี่ยอันเนี้ยพอถึงเวลาเนี่ยเขาก็จะต้องหา landing ว่ายุบตอนไหนมันก็ต้องยุบตอนจังหวะที่รัฐบาลได้เปรียบไม่ใช่ว่ายุบตอนที่โดนด่าเละจากนั้นอุ้ยพอถ้าเกิดรัฐบาลเนี่ยทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะสะดุดก้อนขาตัวเองอะนะเสร็จแล้วโดนด่าเละอยู่อะไม่ยุบหรอกมันก็ต้องไหลไปแต่ประเด็นคือต้องจับตามองอันนี้พี่พี่พูดเรื่อง
เออ
เอ็ม โอ เอ ก็ดีแล้วไอ
เออเออ
เอ็ม โอ เอ เนี่ยดูดีๆนะ
เออ เอ็มโอ เอเออ
ทำไมคุณทักษิณกลับมาทำไมระหว่างกลับมาใน เอ็ม โอ เอ เนี่ยทำไมพรรคเพื่อไทยเนี่ยไปฟ้องอยู่ดีๆจึงไปถอน
เออ เออฟ้องแล้วไปถอนเออทำไมอ่ะอ่ะนี่ไงว่ามาสิ
นี่ไง อ่า นี่ไง
ทำไมทำไมทำไมถอน
ก็ดอกไม้ช่อหนึ่งนั่นไงอ่าดอกไม้ช่อหนึ่งบานสะพรั่งดอกใหญ่ซะด้วย
อ๋อ เออ
แต่แต่ไอ้เรื่องที่ไปฟ้องเนี่ยนักกฎหมายก็มองว่าเวลาฟ้องเนี่ยยังไงศาลก็ไม่
เออ เออ
มันอ๋อ
รับมันคือข้อในแง่กฎหมาย
ไม่หรอกไม่หรอก
คืออ่อน
มันอ่อน
แต่
ไปนะ
ในแง่กฎหมายมันอ่อน
จริงๆแล้ว ถ้าเกิดคนเนี่ยมันจะเดินหน้าเนี่ยมันก็จะดันดันดันข้อกฎหมายจะอ่อนจะอะไรก็ตามแต่มันขึ้นอยู่กับวิจารณญาณศาลเขายังไม่ทันใช้วิจารณญาณเลยแต่ปรากฏว่าถอนซะแล้วเนี่ยแปลว่าอะไรล่ะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็ต้องจับตามองเรื่องเรื่องดีลเหมือนกันก็คือการจับตามองก็คือจับตามองในลักษณะที่ว่า
แต่ผมเนี่ยนะ อืม
เออจับตามองในลักษณะที่ว่าเออ พรรคประชาชนก็ดีทางภาคประชาชนก็ดีแล้วก็ทางสื่อมวลชนก็ดีเราก็ต้องโฟกัสไปที่รัฐบาลอนุทินนะว่าคุณมีสี่อย่างที่คุณจะต้องทำแล้วคุณประกาศแล้วใช่ไหมหนึ่งเรื่องแก้เศรษฐกิจใช่ไหมสองก็คือเรื่องชายแดนใช่ไหมสามสี่สี่อันนี้นะในระยะที่คุณจะต้องทำแต่ถ้าเกิดคุณทำแพมออกมาแล้วไปอยู่ใน
อืม
M ไปอยู่นอก เอ็ม โอ เอ อ่ะหมายถึงว่าแพมออกมาแล้วไปอยู่ในดอกไม้ช่อหนึ่งนั่นน่ะ
อืม
อ่าเขาก็ต้องซวยไงเข้าใจไหม
ดอกไม้ช่อนั้นมีความหมายมากแต่ถ้าฟังนะฟังอาจารย์ศิโรตม์ฟังคุณมัลลิกามาตั้งแต่ต้นเนี่ยนะว่าอาจารย์ศิโรตม์บอกว่าภูมิใจไทยกับเพื่อไทยมีโอกาสกลับมาจับกันใช่ไหมแล้วก็พรรคประชาชนโอกาสที่จะจับฝ่ายอื่นนะไม่มีหรอกแต่รอรอว่าจะจะได้เสียงใหม่ฟังไปฟังมาเหมือนกับว่าโอกาสที่พรรคประชาชนจะเป็นรัฐบาลเนี่ยแทบจะไม่มี
เออ เออ
คือพี่ตาคิดว่าพรรคประชาชนรอบหน้าจะได้สองร้อยห้าสิบไหมเอาอย่างนี้ก่อนอันนี้เราไม่ได้ดูถูกใครนะ
เลยนะ เออเกินครึ่งได้เกินครึ่งไหมเอ
อ่าคือเ
ไม่ถึง
อเหรอ
พราะฉะนั้นถ้าเขาไม่ได้เนี่ยนะครับรัฐบาลก็ต้องเป็นเพื่อไทยภูมิใจไทยครับสมการนี้เคลียร์มาก
อืม อื
นะครับผมไม่ได้เข้าข้างเข้าใครออกใครนะ
อืม
ผมบอกเขาเป็นอันดับหนึ่งใช่ไหมครับแต่เขาจะไม่มีโอกาสเป็นรัฐบาลเพราะฉะนั้นเมื่อเขาไม่ได้มีโอกาสเป็นรัฐบาลพรรคที่มีทั้งหมดในเวลานี้
มาเขาก็ต้องมาจับกัน
มันก็ต้องจับมือกันระหว่างเพื่อไทยภูมิใจไทยและพรรคอื่นบางคนบอกว่ามันอาจจะมีพรรคอื่นเป็นปาฏิหาริย์อ่ะพรรคอื่นที่มีวันนี้นะครับตัวละครทางการเมืองในประเทศนี้มันมีเยอะจนอยู่ดีมันจะมีพรรคไหนพรวดเข้ามาเป็นพรรคใหม่แล้วชนะร้อยกว่าที่นั่งมันมีไหมล่ะ
เออ อืม
คือบางคนบอกมันอาจจะมีพรรคใหม่มันเกิดขึ้นทุกครั้งในการเลือกตั้งแน่แต่ถามว่าพรรคใหม่ที่มันโผล่พรวดแล้วจะแล้วเต็มไปด้วยคนเก่าๆเนี่ยพรรคไหนที่มันจะมีโอกาสได้ร้อยกว่าที่นั่งไง
อืม ค่ะ
นี่คือข้อเท็จจริงมันเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นผมว่าภูมิไทยภูมิใจไทยกับเพื่อไทยยังไงเขาก็จะกลับมาจับมือกันดังนั้นคุณทักษิณวันนี้ติดคุก
เออ อืม
นะครับจริง
ค่ะ
แต่ว่าคุณทักษิณเขาจะไม่หยุดนิ่งหรอกเขาต้องเดินเกมเพื่อสร้างอำนาจต่อรองให้พรรคเพื่อไทยเพราะพรรคเพื่อไทยคือเครื่องมือเดียวของคุณทักษิณในการปกป้องตัวเองนะครับในการปกป้องน้องสาวในการปกป้องลูกในการปกป้องคดีความต่างๆนานาสำหรับคุณทักษิณพรรคเพื่อไทยคือเครื่องมือที่ปล่อยไม่ได้นะครับแล้วสำหรับคุณอนุทินเองการจับมือกับเพื่อไทยมันก็คือมันคือ
เออ
option ที่มันต้องไปอ่ะวันนี้มันเป็นแค่การที่ ทักษิณกับอนุทินทะเลาะกันเรื่องมหาดไทยถึงแตกคอกันแต่การแตกคอแบบนี้เดี๋ยวก็กลับไปจับมือกันได้นึกถึงประชาธิปัตย์กับเพื่อไทย ด่าพ่อล่อแม่กันยี่สิบปี
ประชาธิปัตย์ก็ ก็จับมือกันได้
ผสมพันธุ์กันได้
เออเออผสมพันธุ์กันได้
นะครับ จูบปากกันชื่นมื่น
เออเออเออ
ด่าพ่อล่อแม่ฝ่ายหนึ่งมีม็อบเสื้อเหลืองฝ่ายหนึ่งม็อบเสื้อแดง
เออเออเออ
คนก็ตีกันฆ่ากันนะครับทะเลาะกันยี่สิบปียังจับมือ
เออ รวมไทยสร้างชาติยังมารวมกับเพื่อไทยได้ใช่ไหม
เออ เพราะฉะนั้น
เออ
เอาความขัดแย้งระหว่างเพื่อไทยกับภูมิใจไทยรอบนี้นะเทียบความขัดแย้งระหว่างเพื่อไทยประชาธิปัตย์เนี่ยนะเล็กกว่าเยอะ
เออ
เพื่อไทยประชาธิปัตย์เนี่ยเป็นทะเลาะกันตั้งแต่คุณชวนคุณบัญญัติคุณอภิสิทธิ์คุณจุรินทร์สี่หัวหน้าพรรคเนี่ย วันนี้ยังจูบปากกันได้เลยเนี่ยไอ้เรื่องอนุทินทักษิณเนี่ยนะแค่เรื่องกระทรวงมหาดไทยเล็กนิดเดียว
เออเออ เออเดี๋ยวเขาก็กลับมารวมกัน
แล้วกำเนิดเขามาจากบ่อเดียวกันนะครับอันนี้คือข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างเงี้ยส่วนพรรคประชาชนเนี่ยบางคนอาจจะบอกว่าเขาอาจจะมีความคิดเหมือนคุณทักษิณไม่เป็นไรนั่นคือความคิดคนในสังคมความคิดไม่เหมือนกันได้หมดแต่ว่าเอากำเนิดเอาที่มาตัวเป็นๆเนี่ย
อืมอืม
เพื่อไทยกับภูมิใจไทยเขาใกล้กันนะ
เออแต่แต่ถ้าเรามองว่าคุณทักษิณเนี่ยคือโดนทำมาเยอะอะโดนทำมาเยอะกลับมาครั้งนี้เขา
ทำตัวเองไม่ได้โดนทำเออเราต้องไม่พูดคำว่าโดนทำเขาทำตัวเอง
เออ ไม่แต่ถ้าเป็นตัวเขาเองอ่ะเขาก็ต้องคิดว่าเขาโดนกระทำ
เขาเขาจะให้กองเชียร์เขาคิดแบบ
เออเออ
เออเขากองเชียร์เขาหรือตัวเขาเองเขาก็ต้องคิดว่าเขาโดนกระทำถูก
นี้
เออเออ
ปะเขาอาจจะ หาจังหวะเอาคืนก็ได้เอาคืนให้หมดเลย
โอ้
ตอนนี้เจ็ดสิบแปดแล้ว
ได้ไหม
เอาเอาคืนเอาเอาเอาคืนนี่คงยาก
เดี๋ยวออกจากคุกก็
เหรอ
ออกจากคุกก็เจ็ดสิบเก้า
ไม่เขาผมว่าคุณทักษิณไม่ได้อยู่ในสถานะจะเอาคืนใครนะครับยิ่งถ้าคนที่รู้เรื่องเรื่องราวทั้งหมดที่มันเกิดความยุ่งยากในรอบ
อืม
ในรอบสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับคุณทักษิณไม่ได้อยู่ในฐานะจะเอาคืนใครสิ่งเดียวที่คุณทักษิณสามารถจะทำได้ในเวลานี้คือต่อรองให้มากที่สุด
อืม
นะครับต่อรองกับทุกฝ่ายว่าช่วยช่วยเห็นใจผมหน่อยช่วยเมตตาผมหน่อยเอาพูดตรงๆนะครับแต่คุณทักษิณไม่ได้อยู่ในวันเวลาที่จะเอาคืนใครนะครับผมว่าคุณทักษิณรู้ดีว่าสถานการณ์ทั้งหมดก่อนจะมาถึงจุดนี้เนี่ยมันมีเรื่องอะไรเกิดขึ้น
อื
นะครับมันมีความประหลาดทางการเมืองอะไรขึ้นคือคือวันนี้นะครับเหตุผลที่คุณทักษิณต้องกลับมาอยู่ในเรือนจำเนี่ยมันมีความ
ค่ะ
พิสดารเกิดขึ้นเยอะไปหมด
พิสดารเลยนะ
นะครับ ศาลนะครับพิจารณาเรื่องบังคับโทษ
อืม
ซึ่งปกติศาลไม่เคยยุ่ง
อ๋อ
นะครับเรื่องการยุบสภาที่ไม่สามารถเกิดขึ้นได้
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นความพิสดารเหล่านี้คุณทักษิณรู้ว่า คุณทักษิณไม่ได้อยู่ในฐานะจะสู้แล้วนะครับคุณทักษิณอยู่ในฐานะของการต้องหมอบนะครับ
อ๋อ อืม
แล้วต้องหมอบแบบที่ขอต่อรองว่าในการหมอบเนี่ยตัวเองจะได้อะไร
อืม
แค่นั้น
อืม
นะครับไม่อยู่ในฐานะจะสู้แล้วผมว่าประเทศนี้ไม่ให้โอกาสคุณทักษิณแล้วไม่ใช่คุณทักษิณดีหรือไม่ดีอันนี้ผมไม่คุยนะเพราะเดี๋ยวกองเชียร์เพื่อไทยจะมาด่าว่าคุณไปว่าท่านทักษิณ
ค่ะ อ๋อ
มันผมไม่ได้ตอบเรื่องแกดีหรือไม่ดีนะแต่ผมพูดว่าวันนี้นะครับ
ค่ะ
สังคมไทยไม่ให้โอกาสแกแล้ว
อืมอ่ะเอาอย่างนี้ด้วยกันถ้าคุณทักษิณเราไม่รู้นะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกหนึ่งปีนี้คุณทักษิณจะอยู่อยู่ในเรือนจำหนึ่งปีหรือว่าจะได้ออกมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่คุณทักษิณจะกลับไปเลี้ยงหลานจริงไหม
ไม่หรอก
<laughs> ไม่เลยเหรอ
เลี้ยงไม่เป็นแล้ว
ไม่คิดก่อนเหรอไม่คิดก่อนเหรอ
นี่นี่กลัวกลัวอันนี้ด้วยนะคุณติ่ง
เดี๋ยวดิ ไม่เส้นเอ็นเปื่อยอยู่
เออ
จะอุ้มหลานบ่ได้เจ้า
ทีนี้มันมีอันหนึ่งก็น่าคิดนะ
เออเออเออ
หลานคุณทักษิณมีหลายคน
เออใช่
ผมเตือนคุณทักษิณว่าอย่าถึงขั้นเอาหลานอย่างน้องไปเข้าสู่วงการการเมืองอ่ะคือน้องไปเนี่ยตอนนี้เขาเรียนปริญญาเอกแล้วนะ
น้องไปเป็นลูกของคุณยิ่งลักษณ์
คุณลูกคุณยิ่งลักษณ์ เขาเรียนปริญญาเอกแล้วแล้วเขามีโอกาสจะมีชีวิตที่แบบคนปกติเขาเรียนปริญญาเอกในในมหาวิทยาลัยระดับโลก
คนปกติ
เออ
ในภาควิชาที่แข็งแรงมากในมหาวิทยาลัยแห่งนั้นเพราะฉะนั้นคุณทักษิณนะครับเลิกทะเยอทะยานทางการเมืองแล้วเลิกเอาทั้งครอบครัวมาเดือดร้อนได้แล้วอะนะครับคือคือน้องไปเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่แบบอีกรุ่นหนึ่งแล้วนะครับอย่าถึงขั้นแบบเฮ้ยไปจบปริญญาเอกนะครับเรียนลอนดอนมหาลัยดีเรียนภาควิชาซึ่งเรียนยากเอามาเป็นผู้นำพรรคเพื่อไทยเลิกได้แล้ว
อืมอ่ะ
ใครมีมีคนคิดเหรอ
พอได้แล้ว
มีคนคิดเหรอเขาไม่คิดเป็นน้องไปอ๋อหลาน
เอาก็พูดเรื่องหลานน่ะไม่รู้ไง
มีคนคิดเหรอ
เนี่ยเป็นหลาน
เออไม่รู้ไง
เออ
ลูกน้องสาวอะยังไงก็ตามนะคะเดี๋ยวเราติดตามเรื่องนี้นะคะแล้ว
เออ
ใช่
ก็แล้วก็วิเคราะห์เรื่องนี้กันทุกวันค่ะตอนนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ